บั้งไฟล้านพี่น้อง ลอตเตอรี่พัด
ดึงไฟนะครับ ดึงไฟนะครับ
กำลังเตรียมขึ้นฐานบั้งไฟล้าน ฉลากพัด
ดึงมือด้วยนะครับ ดึงมือด้วย ไหน ฮะ ต่อ 35 75 เชิญ ให้เวลา 10 วิ เชิญครับ เชิญ
เข้าสู่ฐานเรียบร้อย บั้งไฟล้าน บั้งไฟล้านกำลังแต่งตัวอยู่เทิงฐาน พี่น้องรอชมกันแล้วกัน งานประเพณีอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร บั้งไฟล้านกำลังแต่งตัวพี่น้อง ไหลลงอย่างเดียวบั้งนั้นก็ได้ ช่วงนี้เป็นหน้าที่ของบั้งไฟล้านกำลังแต่งตัว
65 คะแนน
บั้งไฟล้านของฉลากพัด ลอตเตอรี่พัดนั่นแหละพี่น้อง บั้งไฟล้านชาอัมพร อ๋อ ชาอัมพรพี่น้อง หางเครื่องบั้งไฟล้านพี่น้อง
โอ้
ตับ เอามันก็มาตับอ่ะ เสียงเขา
บั้งไฟล้านชาอัมพร
ชาบ่
ครับผม
มันจะพอเพียงแสนบ่ ไม่ชาบ่ก่อน
ชาก่อน
บ่ โอ้ ชาอัมพร
ไปลุง
จัก จัก เบิ่งอันนี้สิ
บ่เหลียว ยังอีกบั้งหนึ่ง ไฟล้าน
เบิ่งอีก เบิ่งอีก
ไฟล้านมีสองบั้ง
สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป ดีแล้ว ดีแล้ว
ไป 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 กว่าเลยเหรอวะ หนีพัดพร้อมกัน มันเห็นหมดแล้ว
มันเขียนอยู่
รถมันเขียน
เขาผ่านดอกให้มันลำดับเงานี่ แป๊บๆ ไปเอาเพื่อบัตร
ขึ้นไปงามๆ เนาะ
135 บั้งไฟล้านชาอัมพรสลากพลัส